ครับสวัสดีครับ ก็มาเจอกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมา อัปเดต ห้างซึ่งลุงบุญก็ได้ทำฝาไว้เรียบร้อย มาชมจากด้านล่างกันครับ โน่นครับ ก็อาจจะย้อนแสงบ้างนะครับ ก็ได้เลื่อนขึ้นไปเป็นชั้นที่สองด้านบนเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ ทำการ ใส่หลังคานะครับ ได้แค่หนึ่งซีกนะครับ ยังมีอีกซีก ก็ลุงบุญก็ จะนำ หลังคามาปิดให้หมดนะครับ นี่ครับส่วนข้างๆนะครับ ก็ ใช้ทางมะพร้าวนะครับ ปิดเอาไว้แต่ยังไม่ได้ทำการกลิบข้างๆออกนะครับ ยังไม่ได้กลิบข้างๆออกนะครับ แต่ก็ถือว่า เป็นการทำได้สมบูรณ์นะครับส่วนด้านนี้ยังไม่ปิดนะครับด้านนี้ยังไม่ปิดเอาไว้รับลมนะครับ ถามว่าปิดไหมลุงก็จะปิดนะครับ แต่ก็คงจะปิดไว้สักครึ่ง เพื่อต้องการให้ลมเขาพัดเข้านะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ มีลูกชายนะครับสองคนนะครับ มาอะไรปิดก็ กลับบ้านวันนี้ก็มา ขึ้นห้างของลุงบุญนะครับ ครับเดี๋ยวจะถ่ายมุมไกลๆให้ดูนะครับ โน่นครับ อยู่โน่นครับ อ่าก็มาอะไรปิดก็ กลับบ้านครับ โน่นครับเห็นไหมครับ สองคนครับ ก็ ยังไม่กลับมาอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็ มาเที่ยว ที่บ้านก็ แวะมาชมห้างลุงบุญนะครับ เขามาขึ้นห้าง บอกว่า สบายมากนะครับ บรรยากาศดี โน่นครับ บรรยากาศดีไหมครับ
ดีครับ
อ่าโน่นครับตอบรับเลยนะครับ บรรยากาศดีดีมากๆ ก็อาจจะ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากมาอะไร ก็มา ชมห้าง ใกล้ๆบ้านนะครับ โน่นครับ ก็สูงก็ประมาณสัก เกือบ จะห้าเมตรได้นะครับ ประมาณสักห้าเมตรได้ ก็คิดว่า มีโอกาสนะครับ ได้มานอน นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้เสร็จ บรรยากาศก็ดีมากครับ ด้านบนก็มี ใบกฐินนะครับ ปกปิดปกคลุมเอาไว้ แดดก็ส่องไม่ถึงนะครับบรรยากาศดีน่านอน พักตอนเที่ยงๆนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะนำ อาหารนะครับมาทำบนห้างด้วยนะครับ ก็ส่วนคานด้านล่างนะครับดูดิครับส่วนคานด้านล่าง ก็ สมบูรณ์แบบนะครับโน่นครับ มัดไว้อย่างแน่นหนานะครับ ใส่ไว้สามคานแล้วก็มีคานกลางรับอีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนด้านล่างก็ มีคานผูกเอาไว้ กัน โยกนะครับเมื่อลม พัดก็ จะได้ช่วยกันดึงเอาไว้นะครับนี่ครับทำการเอาไว้ หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง ก็สามารถที่จะ ป้องกัน การบิดตัวการโยกได้นะครับ ก็ คิดว่า ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นโชคดีของลุงบุญนะครับนู่นครับเพื่อนๆลองดูดิครับ ต้นไม้ก็หอกขึ้นมาเองนะครับหอกขึ้นมาเองทางนั้นนะครับ หลายต้นอยู่นะครับหอกขึ้นมาเอง ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของลุงบุญนะครับ ได้มา ทำห้างอยู่ใกล้ๆสวนนู่นครับ ก็ยังไม่ได้ทำการไถนะครับอยู่ใกล้ๆสวน ก็ร่มรื่นดีมากนะครับ ร่มรื่นดีมาก เป็นบรรยากาศอีกแบบนึงนะครับ ส่วนตรงโน้นก็มีกอไผ่ มีหน่อให้ ได้ กินอยู่บ่อยๆนะครับครับก็เริ่มหอกอีกแล้วนะครับนี่ครับพอเริ่มหอกมาอีกแล้วนะครับ เป็นหน่อ ไปตรงนะครับไปตรง นู่นนะครับ หน่อโน้นก็เริ่มจะตัดได้แล้วนะครับนู่นครับ ก็ เรียกว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับ หน่อไม้ก็มีเดี๋ยวเข้าช่วง น้ำหลากนะครับในลำห้วยแห่งนี้นะครับ นี่ครับ มีลำห้วยอยู่นะครับนี่ครับในลำห้วยแห่งนี้ ก็จะ ไปเลาะไปตามแนวป่านะครับเลาะไปตามแนวป่านี้นะครับก็ไปลงมีบ่อทราย อยู่ด้านโน้นเมื่อน้ำ ไหลหลากไปถึงบ่อทรายปลาก็จะขึ้นมานะครับปลาก็จะขึ้นมา เดี๋ยวโอกาสหน้าลุงบุญก็จะ คิดว่าน่าจะทำสะพานออกไปนะครับคิดว่าน่าจะทำสะพานออกไป เพื่อจะได้ตกเบ็ดนะครับ นี่เป็นการวาง แผนเอาไว้นะครับเป็นการวางแผนเอาไว้ก็สามารถที่จะทำการตกเบ็ด และไปทำอาหารบนห้างได้นู่นครับลูกชายก็นั่งอยู่นะครับก็ ถือว่า บรรยากาศเหมาะมากนะครับ ถือว่าบรรยากาศเหมาะมากนะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศอีกแบบนะครับ โอกาสต่อไปก็จะ ได้สามารถที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลง ห้างนี้ให้มีการ สร้างสะพานออกไปในลำห้วยอาจจะตกเบ็ดตกอะไรต่างๆนะครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี นะครับช่วยกันติดตามลุงบุญพาชมไปเรื่อยๆนะครับ ให้กำลังใจต่อกันนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงบุญก็จะเสนอคลิป ต่างๆทางด้านการเกษตรบ้างทาง ธรรมชาติบ้างเสนอเพื่อนๆ ต่อไปนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนท้ายนี้ก็ขออวยพรเพื่อนๆนะครับจงโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ใต้เรา ก็กุดทุกงาน